ก้าวมาก่อนนี่คือโนดลังเข้า จอมลีลาเลือตัวเล็ก ปานกวน หมูดินอะไรอ่ะ หมูดินเนี่ยครับ พิษ
โอ้
สมาชิก
พิษนะครับ
ยอดเด็ดเป็ดทหารเรือหมูดินนะ
เอา พิษครับข้อประธานไปด้วยครับข้อประธานไปด้วยครับนี่คือโนต
หมูดินนะตอนนี้สมาชิกไอ้หมูดินตอนนี้ไอ้หมูดิน
บอเด็ดเป็ดสังหารกับโมดินกับไอโมดินนะตัวนี้คือไอโมดินนะตัวนี้เข้ามาก่อนนะครับประธานไปด้วยกับบอกชื่อพิษตัวนะครับ ตัวที่อยู่หน้าจอนี่คือโนตบอเด็ดเป็ดสังหารกับไอโมดินนะครับเป็นโคของหนองกุ้งบ้านนาเมตนะครับ
ก็ไปนะ
เดี๋ยว
ก็ไปกับเจอพิษนี่คือโนดบอดเด็ดเป็ดสังหารหน่วยหมูดินนะเป็นงานกล้องหนองกุ้งน้ำมีนะเป็นงานก็ไปนะก็ไปนะนี่คือโนดบอดเด็ดเป็ดสังหารหน่วยหมูดินนะเป็นงาน
ทหาร กง ทหารหมูดิน
นี่คือโนด
ตามมาก่อนเนี่ยตามมาก่อนไอ้มูดินเนี่ยไอ้ตัวเล็กเนี่ย
บอดเด็ดเป็ดสังหารนะเป็นงานหน่วยหมูดินนะเป็นงานก็ไปนะก็ไปนะความพิษอะไรกันความพิษ
มูดินเนี่ย ว่าพิษกันเป็นเทพนะ
ก็ไปนะครับพิษกันทุกกลองเลยนะ
ตามมาก่อนโน้ตยอดเด็ดเป็ดทหารด้วยมูดินกับกล้องหนองกุ้งนามินครับ
พิษกันทุกคนนะเราจริงนะ ก็ไปเลยครับก็ไปเลยนะครับนี่คือโนดบอดเด็ดเป็ดสังหาร
ขอไปด้วยครับขอไปด้วยครับนามิน
หน่วยหมูดินนะกล้องหนองกุ้งน้ำมีนะเป็นงานกล้องหนองกุ้งน้ำมีนะ
ครับอะไร ก็ตัดหน้าไม่เหมือน ตอบคอมเมนต์กันนะ
ตามมาก่อนโนดยอดเด็ด เป็ดสังหารหรือว่าหมูดินเนี่ยกล้องหนองกุ้งบานนามินเนี่ยจะมีอีกนะ
ตัวนี้เข้ามาก่อนนะตัวนี้เข้ามาก่อนคือไอโมดินนะครับไอโมดินโนตบอดเด็ดเป็ดสังหารครับผม วัวคนนี้เป็นวัวกูที่ต้องนะครับเป็นวัวกูที่ต้องครับผม
ต้องนะ
เดี๋ยวรอกูชนกับรอกูชนโนตลังข้าวจอมลีลาครับกูชนของโนตบอดเด็ดเป็ดสังหารนะครับรอสักครู่ครับผม นี่แต่เราไม่ก้องนี่แต่เราไม่ก้องแบบผมก็ต้องบอกเอา
นี่คือโนดบอดเด็ดเป็ดสังหารหน่วยหมูดินนะมีงานกล้องหนองกุ้งน้ำมีนะมีนะ
ตามมาก่อนโนยอดเด็ดเป็ดสังหารด้วยมูดินกับกล้อง
รถยนต์ทางทิศมาแล้วนะ รถยนต์ทางทิศมาแล้ว
ชนมาแล้ว
หนองกุ้งบานนามินเนี่ย
กูชนมาแล้วนะครับกูชนข้ามมาแล้วครับโนตลังข้าวจอม
เอานั่นมันคือโน้ตทางข้าวจอมลีลาเลือตัวเล็ก
โนตลังข้าวจอมลีลากับไอ้ตัวเล็กครับข้ามมาเลยครับโนตลังข้าวจอมลีลาครับโนตลังข้าว
ไปยิก โน้ตทางข้าวเป็นน้ำเลยตอนนี้เป็นน้ำเลยครับ
โนตลังข้าวเป็นดำนะครับโนตลังข้าวเป็นดำเลยครับ
วันที่ข้าวมาวันเป็นมุมแดงนะไปยิก
ตัวที่ข้ามมาตีลังตัวนี้อยู่หน้าจอนี่คือโนตลังข้าวจอมลีลากับไอ้ตัวเล็กเป็นดำนะครับไอ้ตัวเล็กเป็นดำนะครับ
นี่ตัวที่เข้ามา
โม่ดินเป็นแดงนะไปยิกโม่ดินเป็นแดง
นี่นะครับตัวนี้อยู่หน้าจอตัวนี้คือโนตลังข้าวจอมลีลาไอ้ตัวเล็กครับเป็นดำนะครับเป็นดำนะครับ
ตามมาล้างโนดล่างเข้าจอมลีลาไอ้ตัวเล็ก บานกวนเอ็นบางกันเป็นดำครับ ไอ้ตัวเล็กเป็นดำครับไอ้มูดินเป็นแดงนะมีไอ้ตัวเล็กเป็นดำมูดินเป็นแดงครับ
ไอโมดินเป็นแดงนะครับไอโมดินเป็นแดงครับโนตบอดเด็ดเป็ดสังหารกับโมดินเป็นแดงนะครับ ตัวหน้าเป็นแดงครับ
ก้าวก่อนเป็นแดงก้าวล่างเป็นดำนะเมียก้าวก่อนเป็นแดงก้าวล่างเป็นดำนะ
ตัวหน้าแดงตัวล่างดำครับตัวหน้าแดงตัวล่างดำครับ
เป็ดสังหารหรือว่าหมูดินนะจริงนะ
หน้าแดงล่างดำหน้าแดงล่างดำครับ
มานำตัวเนี่ยนะสมัยตัวที่อยู่หน้าก้อนนี่คือโนดบอเด็ดเป็นตั้งงานเลยหมูดินเล่นเป็นมุมแดงนะจริงนะโนดบอเด็ดเป็นตั้งงานเลยหมูดินเล่นเป็นมุมแดงนะจริงนะ
ไปเลยฝั่งแดงก่อนฝั่งแดงกับโนดบอลเด็ดเป็นทหารในหมูดินครับ
ไอ้หมูดินเป็นแดงนะสมิกนะหมูดินเป็นแดงนะสมิกนะ
เป็นโพของหนองกงนาเม่นนะครับ นี่เป็นฝั่งแดงครับฝั่งแดงครับตัวนี้เป็นฝั่งแดงครับ
เอา
และตัวดำที่ตัวที่อยู่ข้างล่างนะครับโนดลังข้าวจอมลีลาตัวเล็กครับบ้านผลไอ้เงินนะครับบางขั้นเป็นฝั่งดำนะครับตัวดำกับฝั่งดำครับ
อยู่ไหม
คู่นี้เดิมพัน200,000 บาทครับเป็นวัวโคที่สองนะครับเป็นวัวโคที่สองกับรอเชนลางรอราคากับรอเชนลางรอราคาครับผม
ตัวสีแดงนี่ก็คือโนดบอเด็ดเป็นตั้งงานรอยหมูดินนะเป็นส่วนตัวสีตัวดำก็คือโนดลังกาจอมลีลาด้วยตัวเล็กนะจริงนะ
หมูดินเป็นแดงนะสมิกนะหมูดินเป็นแดงนะหมูดินเป็นแดงนะสมิกนะหมูดินเป็นแดง โนดยอดเด็ดเป็นทหารเลยหมูดินจากนามินเป็นแดง
ไอ้ตัวเล็กไอ้ตัวเล็กฟางดำไอ้ตัวเล็กฟางดำนู้นเขาจะยาวว่านะครับ
นะ
ไอ้กินมั้ง
ตัวนี้เล่นเป็นมุมแดงนะพี่นะหมูดินเป็นแดงนะตัวนี้เล่นเป็นแดงนะหมูดินนี่เป็นแดงนะพี่นะ
อ๋อ ครับตัวเล็กอยู่หน้าจอนี่คือโน้ตบอสเด็ดเป็นทหารในโมเดลนะครับเป็นฟางแดงกับฟางแดง ตัวนี้เข้าสันว่านะเข้าสันว่าครับ
หมูดินเป็นแดงนะไปตัวเล็กเป็นดำนะมีตัวเล็กเป็นดำนะหมูดินเป็นแดงไอตัวเล็กเป็นดำนะ
หมูดินเป็นแดงนะพี่ตัวหน้าจอนี่ก็คือโน่นบอเด็ดเป็นตั้งงานหรือว่าหมูดินนะพี่นะตัวอยู่หน้าจอนี่คือ จริงนะนี่คือหมูดินนะตัวหน้าจอนี่เป็นมุมแดงนะพี่นะตัวอยู่หน้าจอนี่เป็นมุมแดงนะนี่คือโน่นยอดเด็ดเป็นตั้งงานหรือว่าหมูดินนะพี่นะ
ตัวนี้เข้าวงหน้านะครับเข้าวงหน้าเข้าวงหน้าครับ เข้าจีสันว่านะเข้าจีสันว่า ไปเลยฟังตัวดำมั้งไปเลยฟังตัวดำมั้ง ตัวดำนะครับตัวดำโน้ตลังข้าวจอมลีลาตัวเล็กนะครับตัวนี้เข้ายาวครับเข้าแบะ เขาเรียกเข้าแบะ ภาษาเขาเรียกเข้าแบะไหม เข้าแบะนะ
หมูดินเป็นแดงนะมีหมูดินเป็นแดงนะหมูดินเป็นแดง
ไปเลยตัวดำเจนหลังนะดำเจนหลังนะครับตัวนี้เข้าแบะนะครับเข้ายาว
หมูดินเป็นแดงนะสมิกนะหมูดินเป็นแดงครับไอตัวเล็กเป็นดำนะ
ยาวว่าครับ
เอาเราไปเลยตัวดำก่อนนะตัวดำตัวดำ
มุมดำนะพี่นะนี่คือมุมดำ
นี่คือตัวดำครับตัวดำนี่ชื่อว่าตัวเล็กครับ
น้ำเงินนะพี่นะ นี่คือมุมดำน้ำเงินนะนี่คือโน่ลังก้าจอมลีลาด้วยตัวเล็กนะจริงนะนี่คือโน่ลังก้าจอมลีลาด้วยตัวเล็กนะจริงนะ
นี่คือโนดลังข้าวจอมลีลาตัวเล็กจากบางขันคนดำนะมึนครับ โนดลังข้าวจอมลีลาตัวเล็กบางขันคนดำนะมึนครับ
น้ำเงินนะแดงนะว่าแดงเป็นมุมดำ
ว่าไงโนดยอดเด็ด
ราคาอยู่แดงราคาอยู่แดงราคาอยู่แดงกับราคาอยู่แดงกับราคาอยู่แดงกับราคาอยู่แดง
แดงโต๊กแดงโต๊กแดงโต๊ก
แดงตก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 กับแดงตก
แดงหมูดินโต๊กนะแดงหมูดินโต๊กแดงหมูดินโต๊กนะ
แดงอยู่แดงตกแดงตัวห้าแดงตัวห้าแดงตัวห้ากับโมดินโมดินตัวห้าโมดินตัวห้าแดงแดงแดงตัวนี้อยู่หน้าจอเลยครับตัวนี้อยู่หน้าจอเลย
หน้าจอนี่เป็นตัวรองนะตัวอยู่หน้าจอนี่เป็นตัวรองนะพี่นะตัวอยู่หน้าจอนี่เป็นตัวรองนะพี่นะ
แดงหมูดินนะแดงหมูดินนะในหน้า จอเนี่ยตัวเล็กตัวดำครับ
นี่ครับตัวต่อครับตัวต่อครับตัวต่อฝั่งแดงครับไอ้หมูดินกับเป็นฝั่งแดงครับราคาอยู่ตัวนี้นะครับราคาอยู่ตัวนี้อยู่หน้าจอเลยครับ
แดงหมูดินนะ
หมูดินต่อหมูดินต่อครับแดงต่อแดงต่อแดงต่อ
หมูดินนะ หมูดินนะเป็นแดงนะเป็นแดงนะ
ในหน้าจอนี่ตัวดำตัวรอง
ต่อนะต่อต่อนะแดงต่อ
แดงต่อต่อเก้าแดงต่อต่อเก้าแดงต่อต่อเก้าครับตัวนี้อยู่หน้าจอเลยครับต่อต่ออยู่หน้าจอเลยครับ
นี่คือโนดบอลเด็ดเป็ดตั้งหน้า
ตัวแดงตัวรอง
มีนะ
แดงต่อที่สองเจ็ดรองแดงต่อที่สองเจ็ดรองแดงต่อที่สองเจ็ดรองครับ
นี่คือหมูดินตัวแดงต่อต่อ นี่คือโนดยอดเด็ดเป็ดตั้งหมูดินจากตัวนี้ตัวแดงต่อต่อ แดงต่อที่สองเจ็ดรองแดงต่อที่สองเจ็ดรอง
แดงต่อที่สองเจ็ดรองแดงต่อที่สองเจ็ดรองครับแดงต่อที่สองเจ็ดรอง
ราคาอยู่แดงนะราคาอยู่แดงนะราคาอยู่หมูดินนะหมูดินเป็นแดงนะ
หมูดินเป็นแดงนะครับหมูดินเป็นแดงนะครับไอ้ตัวเล็กเป็นดำนะครับไอ้ตัวเล็กเป็นดำหมูดินเป็นแดงนะ
ไอ้ตัวแดงเป็นดำน้ำมันตัวรองครับหมูดินเป็นแดงต่อต่อ แดงต่อที่สองเจ็ดรองนะแดงต่อที่สองเจ็ดรองนะ
อยู่แดงนะ
ในหน้าจอโนดยอดเด็ดเป็ดตั้งหมูดินจากนาบินครับ หมูดินตัวแดงต่อต่อนะแดงต่อที่สองเจ็ดรองแดงต่อที่สองเจ็ดรอง
ราคาอยู่แดงตัวอยู่ในหน้าจอนะ
โนดลังข้าวจอไม่ได้ตัวเล็กจากบางขั้นเป็นดำน้ำมันตัวรองครับหมูดินเป็นแดงต่อต่อ แดงต่อที่สองเจ็ดรอง
ในรายการ
รอเจ็ดล้างนะครับรองัวกับโคเจ็ดล้างก่อนนะครับ
ในรายการ
ราคาอยู่แดงราคาอยู่แดงราคาอยู่แดง
แดงต่อที่แดงต่อที่สองเจ็ดรองแดงต่อที่สองเจ็ดรอง
แดงต่อที่สองเจ็ดรองกับแดงต่อที่สองเจ็ดรองแดงต่อที่สองเจ็ดรองครับผมราคาอยู่แดงครับราคาอยู่แดง
ในหน้าจอนี่ตัวแดงต่อต่อนะในหน้าจอตัวแดงต่อต่อนะ ตัวแดงต่อต่อ
งัวเจ็ดล้างได้แล้วครับงัวเจ็ดล้างได้แล้วนะครับกรรมการให้สัญญาณปล่อยงัวกรรมการให้สัญญาณปล่อยงัวครับ
แดงต่อที่แดงต่อที่
แดงต่อที่แดงต่อที่แดงต่อที่
กรร
มการตั้งปล่อยงัวกรรมการตั้งปล่อยงัว
กรรมการตั้งปล่อยงัวนะกรรมการตั้งปล่อยงัว
กรรมการตั้งปล่อยงัวแล้วนะ ต่อยังต่อยัง
เจ็ดรองนะแดงต่อที่รองเจ็ดรอง
วัวต่อวัวต่อ วัวต่อวัวต่อได้เนี่ยครับต่อวัวต่อได้เนี่ยเลย แดงเล่นยอดแดงเล่นยอดก่อนดำแทง
แดงต่อ
แดงต่อสองแดงต่อสอง
แดงต่อ
แดงต่อสามแดงต่อสามแดงต่อสามครับไอ้ดำแหลกถามมันจีวิ่งนะไอ้ดำแหลก
ดำมาเด้อ ต่อ
ต่อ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 มือหมาต่อมือหมาต่อมือหมาต่อ ราคาอยู่แดงราคาอยู่แดงราคาอยู่แดงกับแดงต่อเป็นรอยแดงต่อเป็นรอยแดงต่อเป็นรอย
ไอ้หมูดินตัวแดงต่อเป็นรอยนะหมูดินตัวแดง
หน้ากรรมการให้สัญญาณเกณฑ์ต่อไม้ครับกรรมการให้สัญญาณเกณฑ์ต่อไม้
แดงต่อแป้ง แดงต่อแป้งครับ
แดงต่อแป้งครับไอ้ดำไอ้ดำไอ้ดำทำท้ายวิ่งนะ
แดงได้มาเดียวแดงได้มาเดียวแดงได้มาเดียว
แดงได้ไม่เดียวแดงได้ไม่เดียวแดงได้ไม่เดียวครับแดงได้ไม่เดียวเกียร์ดำเกียร์ดำ
แดงได้มาเดียวนะแดงได้มาเดียวแดงได้มาเดียว
ไอ้โมเดนได้หมายเดียวครับไอ้โมเดนได้หมายเดียวโน้ตบอดเด็ดเป็ดตั้งห้านได้หมายเดียวครับผม
โนดบอดเด็ดเป็นสังหารได้ไม้เดียวนะ
โนดยอดเด็ดเพชรสังหารในหมูดินกล้องหนองกรุงบานามินครับ หมูดินตัวแดงมุมแดงครับได้มาเดียวแป้งนะแป้ง
เกียร์ไอ้ตัวเล็กนะครับโน้ตลังข้าวยอมมิลาครับเกียร์ไฟดำครับเกียร์ไฟดำ
เกียร์ไฟดำนะเกียร์ไฟดำนะเกียร์ไฟดำน้ำเงินนะ
แดงได้มาเดียวนะแดงได้มาเดียวตอนนี้แดงแป้งนะแดงแป้งนะ ตัวแดงแดงหมูดินนะตัวแดงไอ้หมูดินครับ
แดงได้มาเดียวแดงได้มาเดียว
ไฟดำเข้าเลยไหมครับเข้าเลยไหม เอาเรียบร้อยครับวันนี้เกมครับรู้เรื่องครับ
แดงได้มาเดียวแดงเราชูมือนะแดงได้มา
แดงรอชูมือแดงรอชูมือนะวันนี้ไม่น่าจะเข้าเลยครับไม่น่าจะเข้าเลย ไม่น่าเข้าเลยแดงรอชูมือเลยแดงรอชูมือเลย
แดงได้มาเดียวแดงรอชูมือนะ
น่าจะไม่มีปัญหาเลยนะน่าจะไม่มีปัญหาเลยนะ
รอขั้นจมรอขั้นจมเรียบร้อยครับ
แดง
แดงชนะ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 ครับ โน้ตบทเด็ดเป็นทหารกับไอ้โมดินชนะไปนะครับในเวลา2 นาทีครับ2 นาที
หมูดินก้องหนองกุ้งนามีเป็นฝ่ายชนะ
โน้ตบอดเด็ดเพชรสังหารครับหมูดินนะน้องกุ้งบ้านนาเมนครับ แดงครับแดงเป็นฝ่ายชนะ
ต่อไปเลยนะครับ ต่อไปเลยนะครับ
แดงอย่าหนานะครับแดงอย่าหนาโน้ตบอลเด็ดเป็นทหารในหมูดินนะครับเป็นโกของนายกุ้งนาเม่นนะครับชนะเป็นเวลา2 นาทีนะครับเป็นฝ่ายแดงที่ชนะไปนะครับรับเงินรางวัล200,000กลับบ้านนะครับ
เป็นโกเองนะ ต่อไปคู่ที่สามนี่เป็นโกเองนะระวังโน้ต บัณฑิตด้วยลูกโกนะก้องนาย ติดปากพนักนะครับพวกกับข้าวงามตีเด็ดหนึ่งเดียวลูกฟ้าเส้นนะครับก้องล่วงเกมโดยยานะครับคู่นี้ชิงเงินรางวัลกัน 620,000 บาทนะครับนะคู่ต่อไปชิงเงินรางวัลกัน620,000
กับก้าวงามทีเด็ดหนึ่งเดียวลูกปลาไส้ กองหลวงเกมบายจ้า
บาทนะสมาชิกนะระวังโนดยอดบัณฑิตด้วยลูกโขนะครับปะทะกับข้าวงามตีเด็ดหนึ่งเดียวลูกฟ้าเส้นกับก้องล่วงเกมโดยยานะครับคู่นี้ชิงเงินรางวัลกัน620,000 บาทนะสมาชิกนะเป็นว่าคู่ต่อไปเป็นว่าคู่เองนะครับคู่ต่อไปเป็นว่าคู่เองนะครับ
เดี๋ยวผมไป
ต่อไปนี่เป็นวัวคู่เองนะครับสำหรับวันนี้นะสมาชิกนะเรามาตั้งบูธจัดกิจกรรมให้สมาชิกรวมสนุกกันนะกันนะครับชิงเท่าไรให้ลูกค้านะเรามีแจกกิจกรรม
จดนะ
แจกเสื้อแจกเครื่องจ่ายไฟฟ้านะสมาชิกนะ
ได้
การนำลงได้นะสมาชิกมากันถึงกันนั้นกับเวียนนะกันนั้นไปเยอะที่ของบาวคุณกล้องคุณนายของหลวงหลวงนะสมาชิกนะ
งัวต่อไปนะครับเป็นงัวคู่ที่3นะครับงัวคู่ที่3กับเป็นงัวคู่เองนะครับ พบกันระหว่างโนดยอดบัณฑิตให้ลูกพ่อนะครับ เป็นโคของนายนิดปางปะนังนะครับ ชนกับข้าวงามตีเด็ดหนึ่งเดียวลูกป่าไส้ครับ เป็นโคของโลงเกมโคกยางครับโคนี้เดิมพัน620,000กับ620,000เป็นงัวคู่เอกคู่ที่3นะครับเป็นงัวคู่เอกครับ
รอวัวคู่ต่อไปคู่ที่3ในโปรแกรมนะครับรอวัวคู่ต่อไปคู่เอกคู่ที่3ในโปรแกรมครับเดิมพัน620,000 บาท ระหว่างโน้ต
รองัวคู่ต่อไปครับคู่สนามครับ
ของนายฤทธิ์
งัวคู่3เป็นงัวคู่เอกนะครับ
กับข้าวงามทีเด็ด หนึ่งเดียวลูกปลาไส้ก้อนนอนเกมบันโคกยางครับ วัววันนี้มี7คู่ชนนะคู่ต่อไปเป็นคู่เอกคู่ที่3ในโปรแกรมนะครับเดิมพันที่620,000 บาทนะครับ ชนกันระหว่างโน้ตยอดบัณฑิตไอ้ลูกคอของนายฤทธิ์ปากพนัง ชนกับข้าวงามทีเด็ดหนึ่งเดียว